ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาและคณะ เข้าพบผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ไทย PBS เนื่องในวาระดิถีปีใหม่ พร้อมระบุยินดีเป็นอย่างยิ่งในการประสานความร่วมมือทางด้านเครือข่ายทั้งระบบ เพื่อยกระดับความร่วมมือระหว่างกันต่อไป นางสุพรรณีชีวไทย ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา พร้อมด้วยนางจิราพรมาลาการ ผู้บังคับบัญชากลุ่มงานผลิตรายการโทรทัศน์และคณะ เข้าพบรองศาสตราจารย์ดร.วิลาสินี พิพิธกุล ผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและการแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย หรือสถานีโทรทัศน์ไทย PBS พร้อมด้วยนายสมยศเกียรติอารามกุล ผู้อำนวยการสำนักสร้างสรรค์เนื้อหา เนื่องในโอกาสวันปีใหม่ พร้อมมอบของที่ระลึกเพื่อขอบคุณสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ที่ให้ความอนุเคราะห์มอบรายการประเภทสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ รวมถึงรายการที่มีระบบคำบรรยายเสียง หรือ AD สำหรับผู้พิการทางสายตา และระบบคำบรรยายภาพหรือ CC สำหรับผู้บกพร่องทางการได้ยิน เพื่อออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาช่อง 10 จำนวนทั้งสิ้น 6 รายการ ประกอบไปด้วยสารคดีที่นี่บ้านเรา ความยาว 25 นาที สารคดีกระเทาะเปลือกโกง ความยาว 50 นาที รายการขยะวิทยา 101 ความยาว 55 นาที รายการวาไรตี้มีสาระ รายการการ์ตูน Little Monster ความยาว 5 นาที รายการการ์ตูนสี่จิ๋วนักก่อสร้าง ความยาว 5 นาที และรายการขอจุดขยับ X ความยาว 5 นาที มี AD และ CC อย่างไรก็ตามทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา ขอความอนุเคราะห์ทางไทย PBS ในการสนับสนุนไฟล์รายการดังกล่าว ที่มีระบบ AD และ CC ในการออกอากาศ เพื่อให้ผู้พิการสามารถรับชมรับฟังรายการ และสามารถเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งยินดีเป็นอย่างยิ่งในการประสานความร่วมมือทางด้านเครือข่ายทั้งระบบ เพื่อยกระดับความร่วมมือระหว่างกันต่อไป